กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Vintage Hit Song ครับคุณลุงทร
ครับ
นะสิ่งประดิษฐ์ที่ว่านี่นะฮะเป็นนวัตกรรมนะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยสักโอ้โหเกือบเท่าไหร่70 กว่าปี
70
ได้อยู่
ใช่70 80ได้เลยแล้ว
ประมาณนั้นนะครับก็เป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องถ่ายเอกสาร
อืม
นะกำเนิดเครื่องถ่ายเอกสารจากลูกช่างตัดผมเล่ร่อน
อื
นะก่อนที่จะกลายเป็นเศรษฐีนี่เรื่องเขาว่าอย่างนั้น
ม อืม
นะ ซึ่งสิ่งประดิษฐ์บางอย่างเนี่ยมักถูกมองข้ามนะครับเมื่ออยู่ผิดยุคผิดสมัยถูกไหมฮะ
อืม
ไม่เว้นแต่เครื่องถ่ายเอกสารด้วยการใช้แสงของเชสเตอร์คาร์ลสัน
ครับ
นะคาร์ลสันเนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตถุงเท้าอะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ นะเป็นบุตรเพียงคนเดียวของช่างตัดผมเล่ร่อนนะพ่อกับแม่เขาเนี่ยระหกระเหินไปทั่วอเมริกาเพื่อรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆประทังชีวิตคาร์ลสันเนี่ยต้องช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่อายุ8
ครับ
ขวบ
อืม
พอเรียนถึงม.ปลายเนี่ยนะฮะมัธยมปลายเนี่ยก็กลายเป็นเสาหลักที่ต้องหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
ครับ
คาร์ลสันย้ำอยู่เสมอครับว่าชีวิตวัยเด็กที่โดดเดี่ยวเนี่ยทำให้เขามีเวลาปลดปล่อยจินตนาการได้เต็มที่
อืมไม่มี
อยู่คนเดียวไง
ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อน
อยู่คนเดียวอยู่กับตัวเอง
อืม
นะส่วนความลำบากในวัยเด็กที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองแล้วก็อดทนแม้จะตกทุกข์ได้ยากแต่คาร์ลสันเนี่ยก็ไม่เคยละทิ้งการศึกษา
ครับ
เขาเรียนแล้วก็ทำงานไปพร้อมกันนะกระทั่งสำเร็จการศึกษาสาขาฟิสิกส์จากคาลเทค
อืม
ในปีคริสตศักราช
ครับ
1930 แล้วก็ได้ทำงานด้านสิทธิบัตร
อืม
จากประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับคาร์ลสันเนี่ยจึงเชื่อว่าเครื่องถ่ายเอกสารแบบใหม่ที่เขาคิดไว้เนี่ย นะเพื่อเป็นการทดแทนเครื่องโรเนียวแบบเก่า
อืม
น่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างแน่นอน
อืม
นะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องโรเนียวมันหน้าตาเป็นไงนะรู้จักแต่เครื่องถ่ายเอกสารเหมือนกัน
ครับ
คาร์ลสันคิดว่าแสงเนี่ยน่าจะมีส่วนสำคัญในการ สำเนาเอกสารขึ้นมา
อืม
จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1937 จึงคิดวิธีผนวกไฟฟ้าสถิตกับการเหนี่ยวนำไฟฟ้าด้วยแสง
ครับ
ด้วยการใช้ตัวชาร์จไฟสถิตบนพื้นผิวที่โรยด้วยผงละเอียดเพื่อทำให้เกิดภาพ นะ
อืม
ปีถัดมาครับคาร์ลสันและออตโตคอร์เน่ ผู้ช่วยของเขาเนี่ย จึงสร้างเครื่องถ่ายเอกสาร ซีโลกราฟิกเครื่องแรกขึ้น
อืม
แนวคิดนี้นะฮะ คาร์ลสันเนี่ยนะนำเสนอผลงานเบื้องต้นกับ3บริษัทยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น IBM
อืม
3M
อืม
AB Dick
อืม
นะแต่ทั้ง3บริษัทนี้เนี่ยก็ ยังไม่เชื่อ
ยังไม่
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยบอกว่ามันอยู่ผิดยุคผิดสมัยนะ
ยัง อืม
ตอนนั้นคนก็ยังมองไม่เห็นภาพ
อ่า
นะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าเครื่องถ่ายเอกสารมันเกิดกำเนิดมาได้ยังไงนะพักสักครู่ครับ